ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆจากนักเขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ แอดขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน อาจจะมีพฤติกรรมรุนแรงและคำพูดที่ไม่สุภาพสอดแทรกในเนื้อหา เรื่องราวที่สร้างสรรค์ขึ้นนี้ ล้วนแต่เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น เพื่ออรรถรสในการรับฟังเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงถึงสถานที่หรือบุคคลใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่ 77 ทุ่งดอกคาร์เนชั่น หลังจากที่คนสมองช้าอย่างผม ได้ฟังคำพูดงงๆจากคุณคลาม อธิบายอะไรก็ไม่รู้ วกไปวนมา คำพูดที่บอกว่า คุณอาทิเรียสกับอานาล็อก แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง นั่นมันแปลว่าอะไรกันล่ะ อานาล็อกจะอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ส่วนอาทิเรียสจะอยู่ในทุกที่ที่เขาควรอยู่เช่นกัน ฮะ คุณว่าอะไรนะ อนาล็อกจะอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ส่วนอาทิเรียสจะอยู่ในทุกที่ที่เขาควรอยู่ คำคำนี้มันหมายความว่ายังไงกันน่ะ อัลคาราฟาครามอเล็กซานเวียและผมเราหลับกันไปจนถึงเช้าบนหลังของมังกรเพลิงที่ชื่ออนาล็อก มันเกิดมาเพื่อเป็นสัตว์เทวะของครึ่งมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างเขาแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ทว่าหลายคนที่คิดจะช่วงชิงอำนาจและพลังวิเศษของมันไปจากเขาก็ยังคงไม่เข้าใจถึงหลักการข้อนี้ ถึงแม้ว่าจะมีคนกล่าวถึงตำนานของมังกร เลือกนายไว้มากมายแค่ไหนก็ตาม กับเหตุผลที่ว่า ใครที่ได้ครองมังกร คนนั้นก็จะได้ครองโลก ฮะ ช่างเผลอเจ้อสิ้นดี คำคำนี้ มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ ถ้าครองโลกได้ คุณครามก็ครองโลกไปนานแล้วสิ ต้องมาทำงานทำไม สมัยนี้มันสมัยไหนกันแล้ว ถ้าผมไม่เห็นกับตา ในครั้งที่โดนโจมตีมาหลายครั้ง ก็คงไม่เชื่อว่ายังมีใครที่ยังคิดแบบนี้อยู่ คนที่คิดจะครองโลก ยังมีอยู่จริงๆ ไม่ได้มีอยู่แค่ในนิยายหรอกเหรอ ผมตื่นลืมตาขึ้นมาในอ้อมแขนแกร่งของผู้ชายที่คอยปกป้องผมเสมอมา ท่ามกลางอากาศเย็นสบาย แสงแดดอ่อนในยามเช้า และ ทุ่งดอกคาร์เนชั่น ดอกคาร์เนชั่นหลากหลายสีสัน ที่กำลังเบ่งบานต้อนรับแสงอรุณยามเช้าเหมือนในฝันของผมเลย อีก10,000 ปีข้างหน้าที่ผมและคุณคลามจูงมือกันมาเดินชมที่นี่ ที่ที่อนาล็อกควรอยู่ คือที่นี่งั้นเหรอ หรือว่า ที่นี่ที่ไหนครับ เป็นที่ที่อยู่ไกลมาก คุณคลามมองหน้าผมอย่างพินิจพิเคราะห์ ก็ผมเป็นคนอย่างนี้ เป็นคนที่เต็มไปด้วยคำถามนานับประการ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกมา มันก็จะจบลงด้วยคำถามของผม และไม่ว่าผมจะถามอะไรออกไป มันก็จะจบลงด้วยความไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมถึงเป็นคน ที่ชอบพูดจาวกวนไปมา หน้าหมั่นไส้จริงๆ ผมผลักคนร่างหนาที่กอดร่างผมอยู่ออกไปเบาๆอย่างหมั่นไส้ ที่เอาแต่ตอบวกไปวนมาอย่างกับเด็กไม่รู้ความ ต้องเชื่อและทำตามในคำพูดของเขาเลยละมั้ง ก่อนจะเหยียดขาตรงพยายามลงจากหลังของเจ้ามังกรตัวใหญ่มหึมาด้วยตัวเองอย่างทุลักทุเลง แทบจะหัวทิ่มลงมาที่พื้นหญ้าเลย จนคุณคลามหัวเราะรั่น ชอบอกชอบใจ เมื่อมองเห็นท่าทางและหน้ามุยๆของผม นี่ <laughs> คุณโกรธผมเรื่องอะไร?
ทุกเรื่องที่คุณปิดบังผม เรื่องบางเรื่องก็ต้องให้เวลาเป็นตัวอธิบาย มีเรื่องไหนบ้างที่คุณสามารถอธิบายผมได้ในเวลานี้ โดยไม่ต้องใช้เวลาในการอธิบาย ผมชักสีหน้าพร้อมกับขึ้นเสียงดัง กับเขาไปบ้างอย่างไม่ควบคุมอารมณ์เอาซะเลย จริงอยู่ที่ผมเป็นคนที่มีความอดทนสูง แต่ที่สุดแล้วความอดทนก็ย่อมต้องหมดไปเมื่อถูกก่อกวนบ่อยครั้งเข้า มีสิ เรื่องที่ผมรักคุณไง ไม่ต้องอธิบาย ไม่มีเหตุผล ไม่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ บอกได้เดี๋ยวนี้เลย คุณเชื่อผมไหม ผมหยุดชะงักลงไปในทันที ไม่เดินไปต่อ จนอีกคนที่จูงมือผมเดินแล้ว เดินตามมาจากทางด้านหลัง ต้องสะดุด หยุดไปตามผมโดยปริยาย ถ้อยคำที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นความจริงหรือว่าผมหูแว่วไปกันแน่ คุณครามครับ คุณแน่ใจในคำพูดของคุณแล้วเหรอครับ อือฮึ งั้นช่วยทำอะไรที่ตรงกันกับคำพูดที่คุณพูดกับผมเมื่อกี้นี้หน่อยจะได้ไหมครับ ที่บอกว่ารักทำทุกอย่างได้เพื่อความรัก หรือทำทุกอย่างได้เพื่อความสำเร็จ ผมรู้ว่าคำพูดนี้อาจจะฟังแล้วดูแรงไป แต่ผมต้องการความชัดเจนกับคนที่ผมหวังจะฝากชีวิตไว้ด้วย ผมไม่ได้จะทำทุกอย่างเพื่อความรัก แต่ผมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ โบจุน ผมหันไปมองหน้าผู้ชายที่กำลังทอดสายตาไปสู่ทุ่งดอกคาร์เนชั่นและท้องฟ้าสีคราม ด้วยนัยตาสีเดียวกันกับท้องฟ้านั้นเลย รอยยิ้มมุมปากถูกจุดขึ้นบนใบหน้า ฉายแววตามุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ก่อนจะหันกลับมาสบนัยตากับผมอีกครั้ง เขากุมมือผมเอาไว้แน่น ก่อนดึงเข้าไปจุมพิตแผ่วเบาอย่างอ่อนโยน จนตัวของผมสั่นสะท้านไปทั้งตัว เรากลับกันดีไหมครับคุณคราม เราต้องไปทำงานไหมครับวันนี้ ไปสายหน่อยแล้วกันนะ อาทิเรียจะเอารถมารับ แล้วอนาล็อกล่ะครับ มัน เราจะไม่ขี่มันกลับ ตอนนี้สว่างแล้ว ผมพยักหน้าหงึกๆอย่างเข้าใจ ว่าเขาคงจะกลัวว่าคนอื่นจะเห็น เขากลัวคนอื่นเห็น แล้วเมื่อคืนนี้ล่ะ คนขับรถแท็กซี่คนนั้น ใช่สิ แล้วคนขับรถแท็กซี่คนนั้นล่ะครับ เขา พอตื่นขึ้นมา เขาก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ผมพยักหน้าหงึกๆอีกครั้งอย่างเข้าใจ จนอีกคนก็ถึงกับหัวเราะออกมา อย่างกับมีใครเล่นตลกอะไรให้ดูยังไงอย่างนั้น ผมเขินเป็นนะเนี่ย ที่อย่างนี้คุณเข้าใจง่ายจัง น่ารักมาก เอากระฟาคาม พาผมเดิน ฝ่าไปที่ทุ่งของดอกไม้หลากหลายสีสัน ผมเอื้อมมือแตะสัมผัสดูมันเสมอ ตลอดทางที่เดินผ่าน ความรู้สึกสัมผัสได้ว่ามันคือของจริง มันคือดอกไม้จริงๆ ดอกคาร์เนชั่นของจริงทั้งหมด ไม่ได้ฝันไปแน่ๆ ไม่ใช่ภาพลวงตาแน่ๆ ถึงแม้ว่า สิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้ มันจะเหมือนกับความฝันของผมในวันนั้นก็ตาม แต่ว่าเรากำลังจะกลับกันละ ไม่มีเปลวเพลิง เหมือนที่เห็นในฝันหรอกนะ มีแต่ดอกไม้ สีสันสดสวย และลมพัดเย็นสบาย เขาบอกว่า ฝันร้ายจะกลายเป็นดี ขอให้จริงเถอะนะจบกันไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อดทนฟังนิยายของปริยวิศว์จนจบนะครับ หวังว่านิยายตอนนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขในการฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ